สวัสดีค่ะเมื่อนี้กับลุงถินได้มาเอามะม่วงแม่ข้าวให้กับ ทีมบ้านเนาะค่ะเนาะ
ไม่แข็งมันบวมนะ
ค่ะ
มันบวมคือกัน
เข่งมันก็เลยเซ็ตครับก็เลยมีอย่างครับ
นี่นะจ้า ใส่มาป่าเลยสิแม่ แซ่บแซ่บไปซื้อไปไว้อยู่
เฮ้ยหน้าเป็นแม่แตงโมเลยแม่แตงโม
แตงโมเอายังมากันกี่คนทีมเรานะมากันกี่คน
ถ้าไม่รวมกับเขาก็ มาทั้งหมดละ18 คน
18บ่
เอาเข้ามาได้หน่อย18แล้วก็หักออกไป
3 4 5
หักออกไป3หรือ15เนาะ
9 10 10 คนเด้อ
10 คนบ่
10 คนได้อันแต่อันมะม่วงนี่ได้มีได้บ้าง
ใช่แต่ทีมเรามาทั้งหมด18 คน ยกถ้าเอาไม่ชมพู่เอาอะไรออกมันก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ15
ของเจมี่
ไม่เหลือ17
มีถุงอีกไหมมีถุงอีกไหม
ยากเอาเนื้องามๆเด้อของเอื้อยนะนะ
น้ำสุดเราเอ้ย
เอาได้บนนี้
เอาได้
น้องถุงมาถุงมา
มึงอย่าเอาเนื้อแป้งให้เอื้อยด้วยนะ
เอาเลยเพราะมันครบทุกคน ที่มา
เอื้อยนะมักเนื้อแข็งๆด้วยยาก
มันบอกมีเอ้ย แตกนะมันก็แตกมาเอ้ย นั่นเลย
นี่น้อยเดี๋ยวพวกเรา
เอ้าถ่ายอยู่เหรอโทษที
ไลฟ์สดอยู่นะ
คอยว่าลูกคอยขอโทษ คอยปากเร็วนั่นนี่แหละยังมาหอด2 โลได้นี่ เอาอีกไม่ต้องเมาเลยคอยลุกเด้ เลยคอยโจ๊กตายได้ โอเคขอบคุณกว้างคอยเจ้าเจริญเจริญเจริญ ค้าขายร่ำรวยแล้วเราก็รวยไปด้วยกัน
อันนี้เลี้ยงเราแจกเลยคนละ2 โล
นับดีๆเด้อแก่เด้ออย่าหลงเด้อ
อย่าหลงไหน
อยากจะลุกทุ่น
พยานจะลุกทุ่นได้ขอไปได้ เฮ้ยหิวน้ำนะ
สวนคนละคนมาก นับยากถึงนั่นถามมาตบ้านคนแจกให้พี่ก็ได้เดี๋ยว มาหยอกเด้อมาหยอกเด้
ยายแพม
อย่าถึง
ยายแพมหรือยายแตงโมด้วยนะ
นับเดี๋ยวจะหานับถุงเอา
นับถุงนับถุง
ขอกินน้ำก่อนแล้วกันนะ
ได้ครบทุกคน
ยักษ์ ยักษ์พี่ขวดนึงนะ
ทั้งหมดน่ะ10 ถุงเด้อ
แจกแจกมะม่วงนะครับ
เพราะว่าอีน่าแตงโมนั้น
คนละถุงเลย ครบระบอก
เหลือยายแตงโมค่ะ
ถ้า10 ถุงนะถ้า10 ถุงนะ
วันนี้ไม่ได้ไปกินไม่ได้กินในแซ่บเลยนะ
เท่าไหร่คะเนี่ย40 40เป็น80เอาครบร้อยแล้วเนี่ย
ยายแพมไปแล้ว
ก็ได้แล้ว
เลือกให้ยายแตงโมอีกถุงนึง
ครับผมฮะ
เหลือยายแตงโมอีกคนนึง
เออเดี๋ยว
นมเลือกอีกถุงนึงนม
เอาไปให้พอไม่ต้องร้อย
ค่ะ โลละ10 บาทนะคะ หมักม่วง
ไม่ใช่ อันนี้พวกพี่
อ๋อโอเค
สามคนหารกัน
ขอบคุณ
นะคะ ขอบคุณนะคะ
คนละ 35 บาท
ขอบคุณนะครับ ครับผม นักข่าว
ขวดใหญ่
นักข่าว
เอ้าขวดขวดน้อยเอาสู่ปันไปกิน
เด้อนี่ครับขอบคุณหลายๆครับทุกท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจ ทีมบ้านกกอกทุกคนครับ ได้แล้วบอกครบหรือยัง
นี่ไง
เหลืออีกถุงนึงบ่
เออเฮ้ยบ้าคนเอาเฮ้ยอันนี้แตงโมก่อน
หาย
อันไก่ย่างกระเพินเลงบ่
แจกเลยเรื่องนี้
เราเลี้ยง
โซน้องโซ
โซเฟลาบ่
โซเฟียลา
ค่ะ ขอบคุณโซเฟลาด้วยนะคะสำหรับ
ที่คิดจะสมทบอยู่นะครับตอน
ไก่ย่าง101มื้อนี้เด้อค่ะเด้อก็ขอบคุณน้องโซเฟลานะคะ มะม่วงมื้อนี้กะของ
พวกค่อยน่ะกระทืบไรเจ้าเด้อ สามคน
ช่องสามแล้วก็ เวิร์กพอยต์แล้วก็ ช่องค่ะ เขาเลี้ยงมะม่วงนะคะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่แพ้จะกลับก่อนเหรอ
ซิโร่
บอกคะ
นี่
ไม่ได้เพื่อเอาเห็นเยอะเฮ้ยหน้าถุงได้กี่ถุง
มาเลยเนาะเนาะเดี๋ยวคนมาบ่หลายมาหลายสิบก็แล้ว สิจะแบ่งคนละโล
10ไหม
ตะมอกได้มันจะมือนะไปหรือยัง
โอ้ถอยรถ
ตะมอกไปยัง
ไหนครบ มาป้าถุงป้าถุงขึ้นรถเลย
11ถุงค่ะ
เขาไปแล้วบอกเขาไปก่อนนะ
ตะมอกนะ
เออเขาไปก่อนแล้ว
จะไป
ไปแล้วได้นะ
ค่ะไป
ที่จริงเพื่อ
ได้คนละ2 โล2 โลนะคะเวิร์กพอยต์กับช่องสามแล้วกะ ลุงหินช่องอย่างนี้เวิร์กพอยต์ช่องสามแล้วก็ช่องกกต
ยุขั้นดีได้เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวรถคันเดียวแล้ว
ค่ะแล้วก็ขึ้นโค้ชโซเฟียอีก โซเฟียกับปิกอัพไอ้นางเลยสี่คนไปนั่งน้ำไข่กระสองเนาะ ค่ะเด็กค่ะ
มันมาหามันปลาอยู่บ่
เราเริ่มลอตเตอรี่อยู่
มานี่มีเบา
โทษโทษ ค่ะ
เดี๋ยวพอแล้วมันไปแล้ว
มือแล้วปูมันเยอะ
ได้กี่ถุงมะม่วงเฮานะ
เฮ้ยเขายังมาก็ขโมยสิ
สรุปไอ้น้ำนุ่มๆสรุปกี่ถุง
แล้วก็ 24โอเค24 กิโล
เอาคือว่าเขาซื้อเฮอเขาซื้อเพลอเฮอ บอก
ป้า เอาไปแล้วเขามาเลยได้เงินรถ
แต่ว่าโซบอกว่าให้เราอยู่ตรงนี้นะ
เออเดี๋ยวคุณโซเฟียมา
เนี่ย
ครับ
อันนี้แถมบอก
ตรงนี้เดี๋ยวเอารถมารับ
มา
โซ
ขอบคุณค่ะ ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ มังวันนาเจอกัน
โไปน้ำเพื่อเหรอ
แตงโม
ไก่ย่าง101นะคะ แซ่บแซ่บค่ะ
ประมาณนั้นแหละ ถ้ามันก็มีไปเถอะ
ตะมอกเมือแล้วนี่ตะมอก
ครับขอบคุณนะครับวันนี้เหมา มะม่วง
นี่ของลุงนะ
ไปไว้หลังรถ
ไปก่อนกันเด้อค่ะเด้อไปถ่ายอยู่รถเด้อ ไปไป เป็นโอโลอะละนะคะ ผู้หนึ่งสิเมือผู้หนึ่งสิบ่เมือ ไปไหนไปกันเลยนะ <laughs> ว่าใส่ใจตัวเองได้นี่ เสียงหนูแสบๆเด้อมานี่ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ เนื้อเคียงเนื้อมโนลมมาสันเจ้าเก่าเจ้าเดิม อ๋อ เอา นายล่าโลดเฮานะ แมนบอ
แม่น
<laughs> หนูคือลงวะ เอาไว้ข้างหลังบ่ เฮ้ย มัดให้หนูหน่อย
ได้บทที่ลุงบ้าน
ได้ไปลงสระเด้ เอารถคุณครูมาแล้วบอก นางสีนางสา อันนั้นครูโซเฟียสามคน ซีทายังแตงโม
เลิกเขาโทรหาเดี๋ยวแล้วบอก
สวีจะมั่งโทรหาเขาน่ะ ในโทรปีมาแล้วเหรอ
ใครจะไปนั่งกับพี่โซเฟียลา
รถเขารถของบ้านรถเก๋ง
กระบะหรือเปล่า
รถเก๋งของครูน่ะ คุณครูน่ะรถเก๋ง
บอกโจ้ไม่มาช่วยไหมคะ ชนะเนี่ย
แล้วเฮ้ยกับยันว่างนะยัน
จำคนยัง
ใครจะขึ้นด้วย
ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พากันขึ้นรถแล้วนะ จะไปตามหาศิลามณีอีกนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เจ๊เจ๊พี่เจ๊หนี